สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับเกม Roblox นะครับ เขาบอกว่าเกมนี้ ในนี้จะมีคนไทยด้วย และคือผมอ่ะ ไม่ ผมจะ add แต่คนไทยเว้ย แล้วผมเพิ่งได้อันนี้ เนี่ยเขามาพิมพ์เนี่ย Roblox โอเคทุกคนทำไมทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมแต่งตัวแบบนี้ และทำไมผมตัวเล็กจัง โอเคครับ เดี๋ยวผมขอปรับตัวใหญ่ขึ้น เนี่ยทุกคนเห็นไหม ไอ ชุดสีชมพูอันนั้นอ่ะ เป็นตัวผมจริงๆเว้ยที่ผม ได้ชุดนี้มาเพราะว่าผมแต่งเนี่ยมันมีให้แต่งด้วยเป็นผู้ชายผู้หญิงก็ได้ ผมแต่งแบบนี้โคตรเท่เลย โอเคนะที่ผมเป็นตัวเล็กเพราะว่าเดี๋ยวผมจะแกล้งเป็นตัวเล็กก่อนและถ้าใครรับไปเลี้ยงผม ผมก็จะเริ่มโตขึ้นโตขึ้น โตขึ้นได้นะนี่ อุ้ยเย่เย่เย่ โตขึ้นได้ ปุ๊บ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  ผมเป็นตัวเล็กก่อนเอ้ยมีเพื่อน หวัดเด้หวัดเด้ <laughs> เดี๋ยวเรามารีวิวกันก่อนแล้วกันอันนี้จะเป็นรถนะส่วนนี้ท่าเต้น ท่าเต้นสวยมากดูดูดู ป๊อปอายนี่ใจแทบปุ๊บ เฮ้ยดึงตึงตึงดึงเฮ้เต้นหนึ่งไอ้เต้นตึงเออพอพอพอ เดี๋ยวโดนด่ามา ไปไปไป ตอนนี้นะครับมีผู้ชายคนหนึ่งอาละวาด สามารถสร้างบ้านได้ด้วยนะทุกคน อันนี้จะเป็นสระว่ายน้ำนะ ก็จะเป็นประมาณนี้โอ้มีคนตามด้วยแฮะ เอ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปรับแสงแป๊บนึงนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันมืดเดี๋ยวทุกคนไม่ดู โอเคนะครับ แป๊บนึงทุกคนแป๊บนึง โอเคผมได้ปรับแสงไปเรียบร้อยแล้วนะครับและผมปรับแสงมันก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมขอออกเข้าใหม่ก่อนนะครับอนุญาตนะครับ โอเคทุกคนผมได้ออกแล้วก็เข้าซื้อใหม่นะตอนนี้เป็นตอนมืดนะเดี๋ยวผมขอเขียนชื่อก่อนนะ เขียนว่าอะไรเดี๋ยววะ มีคนไทยไหม <laughs> แบบนี้มีคนไทยไหมจะได้รู้ถ้ามีคนไทยเขาจะตามมามี อ้าวอยากกูเขียนไทยเฉยเลย อร่อยมากเลย โอเค เปลี่ยนสีได้ด้วยเอาสีอะไรดี สีฟ้าแล้วกันทุกคน โอเคนะทุกคนใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์นะ ผู้หญิงคนนี้ก็ใครเนี่ย เขาจะตาม ไปเลยทุกคน ดูผมขี้เดียว ผมเอาอันนี้ด้วยอันนี้เท่ มันแบบเหมือนเราอยู่ด้านบนโคตรสูง นี่ก็คือ บ้านของคุณดับเพลิงครับ ส่วนมากยาเขาจะชุมนุมตรงนี้นะทุกคน เห็นไหมตรงนั้นอะหน้าเลยเขามาชุมประท้วงกันตรงเนี้ย ไปเขียนคำว่าเกม Roblox มีคนประท้วง มันก็จะขึ้นมาแบบนี้แหละ แล้วเขาก็มาประท้วงกันประยุทธ์ออกไปอะไรประมาณนี้ เอ้ยพูดไม่ได้ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยจริงๆ แต่ผมพูดจริงนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็มีคนมาประท้วงตรงนี้ด้วยนะครับ ผมเคยเห็นอยู่ เพราะว่ามันเป็นแบบยังไง เดี๋ยวผมขึ้นไป มีถนนไหมตรงนี้เฮ้ยมีก็ว่าขึ้นไปได้ไง ผมขึ้นไม่ได้เลย นี่ทุกคน นี่เขาก็ขึ้นมาตรงเนี้ย แล้วก็จอดรถใหญ่อะ จอดรถใหญ่เขียนพวกประท้วงอะจอดไว้ตรงเนี้ย แล้วเขาก็จะอยู่ด้านบนน่ะแล้วก็บอก แล้วก็พิมพ์เกี่ยวกับประท้วงอะอะไรแบบนั้น ระเบิดก็มีปืนก็มี ไม่ใช่ตำรวจนะไม่ใช่ตำรวจประชาชนนี่แหละยิงกันเสียงดังปุ้มปุ้มเหมือนเสียงระเบิดไงแล้วก็เสียงปืนที่เจ้าหน้าที่ยิงมาประมาณนั้นนะทุกคนผมเก่งกับการเมืองไหมผมบอกได้เลยว่าผมไม่เก่งนะแต่ที่ผมรู้เพราะว่าผมสงสัยว่านี้คืออะไรเขามาประท้วงอะไรกัน ผมก็เลยไปพิมพ์หาดูอ๋อเขาเป็นแบบนี้นี่เองเราสามารถสร้างบ้านได้อ้าวมีคนสร้างแล้วทำไมไม่มีบ้านเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน ถ้าจะสร้างบ้านขับรถสร้างบ้านก็ได้นะทุกคนเอาบ้านไหนดีทุกคนเอาบ้านอะไรดีนะทุกคนใครอยากให้บ้านนะใครอยากได้บ้านไหนก็คอมเมนต์ด้วยนะครับโอเคอุ๊ยบ้านอะไรอ่ะวิทุกคนบ้านอะไรอ่ะผมเจอบ้านเนี้ยปิดตู้ได้ด้วยล็อกนะล็อกโอเคนะทุกคนบ้านเหมือนบ้านอะไรสัก